สัมโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทโธอะระหะโตสัมมา
กราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีแผนศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง ได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการให้เข้าร่วมประชุมในวันนี้แทนครับ ผมขออนุญาตกราบเรียนความเป็นมาโดยสังเขปดังนี้นะครับ ด้วยมูลนิธิ วันหม่อมงามจิตบุรฉัตรครั้งที่ 28 ขึ้นระดับประถมศึกษามัธยมศึกษา ที่มี
ประเภทบุคคลด้านวัฒนธรรม ประเภทบุคคล ประเภท ศูนย์มะเร็งครับผม ครับเยาวชนส่งภาพเข้าร่วมประกวดทั่วโลกกว่า 54 ประเทศจำนวนภาพทั้งสิ้น 10,882 ประเทศภาพนะครับผม จังหวัดอุดรธานีได้รับเหรียญทองรางวัลพิเศษนะครับคนที่ 1 เด็กชายชนละสิทธิ์ สวนสมภาพโรงเรียนมาลีพิทักษ์ครับผม
ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ธานี ชมรม องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสถาบันการศึกษาในจังหวัดอุดรธานีรักภักดี แสดงความสามัคคีคนประมาณ 8,500 คน สภาพ ผมสรุปนิดหนึ่งครับนักศึกษา ไทยอาสาป้องกันชาติ 800 คน ทหารผ่านศึก 500 มวลชนของ10ฐานอากาศข้าราชการนอกประจำการ 50 ลูกเสือราชการใด จะร่วมก็ 27 พฤศจิกายนครับ การสรุปถ่ายชีวิตโคกระบือปลูกป่ากิจกรรมสาธารณพร ครับ พระเกียรติมีดนตรีมีการตัดผมไม้ การให้บริการทางการแพทย์อุดรธานีครับ ราชการภาคเอกชนนิสิตนักศึกษา และประชาการรวมพลังสามัคคี ถวายความจงรักภักดีแด่สำหรับประธานในพิธี ท่านผู้ว่าได้เรียนเชิญท่านแม่ทัพเป็นประธานครับ ส่วนราชการใดที่จะเพิ่ม แจ้งผมได้เลยนะครับที่มณฑล
ทุกหน่วยงานนะครับวันที่ 27 อังคารนะฮะเวลาชวนทุกหน่วยงานข้าราชการจริงนะครับ ท่านคงทราบดีว่าปัจจุบันวรกายก็ไม่แข็งแรงนักนะครับยังอยู่ในการดูแลของแพทย์รวมจิตรวมใจรวมใจทุกดวงของแรงนะครับเป็นหน้าที่ของพระสงฆ์ โอกาสที่พระองค์เนี่ยนะครับทรงพระประชวรก็ดีในโอกาสที่พระองค์ทรง มีพระวรกายที่ไม่แข็งแรงสำคัญที่สุดคือจิตใจ พระราชฤทัยของพระองค์เนี่ยท่านพื้นที่นะฮะได้เยือนเหยียบย่ำมาหมดแล้วนะครับในช่วงปี 2019 จนอำเภอนะครับในสถานการณ์สู้รบในยุคนั้นนะครับ ก็ทำให้พวกเราหลาย